เอาสวัสดีพี่น้องครับ ออกจากเสียกพีครับผมคิงโพดำนะครับ ผมก็ เดี๋ยวพาพี่น้องแวะมา ที่เนินแห่งนี้อีกครับ อีกสักครั้งหน่อย อีกสักครั้งหน่อย อืม พามาชมครับ พามาชม เนินแห่งนี้ครับ ตอนเมื่อ เมื่อตอนเช้าครับฝนตกลงมานะครับ ถ้ามาช่วงนั้นนี่ น่าจะเห็นช็อตมันช็อตเด็ดหลายคันอยู่ครับ ขึ้นมาหลายคันแล้วช่วงค่ำ ฟอร์ด ฟอร์ดครับ ฟอร์ด โตโยต้า มาด้า <laughs> โตโยต้าอีกครับ <laughs> เลยโค้งนะครับเด้อ คันนี้บรรทุกอะไรมาเนี่ย โอ้ มาแรงเนี่ยวะแต่ละคันไหม โอ้ วันอะไรวันนี้ทำไมถึงรถเยอะแท้ บรรทุกอะไรมาครับ ตีวงกว้างครับ มิตซูครับ นาวาร่า <laughs> จำๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยววันหลังฝนตกผมจะมาพามาดูครับ วันนี้ตกผ่านไปแล้ว เปลี่ยนเกียร์ โอ้ถอนตัวรถนมครับ <laughs> มีหกล้อบรรทุกสักคันมาไหม ยังไม่เจอเลยครับ เอาบอกกันอีกครั้งนะครับผม ว่าทำคลิปไหนก็ไม่เห็นบอกเลยว่าที่ไหนนะ ตรงนี้ก็คือ ผาช่องชาติครับ เส้นทาง ข้ามไปอำเภอหนองบัวซอกับอำเภอโนนสังนะครับ เชื่อมกันนะครับ เข้ามาทางฝั่ง บ้านโศกก้านเหลืองครับ บ้านโศกก้านเหลืองครับพี่น้องเลี้ยวเข้ามา เห็นรถ ตรงนี้ครับ ขึ้นไปตรงนี้มีพระใหญ่ สามารถไปท่องเที่ยวได้ครับไหว้พระ ก็จะมีเนินขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่ว่า ผมไม่ค่อยถ่ายเพราะว่าผมชอบมาถ่ายโค้งนี้ครับเพราะว่าโค้งนี้มัน ชันสุดแล้วครับ เนี่ยฟังดูเสียงรถหกล้อครับ ชัวร์แน่หกล้อแน่นอน คันนี้ โอ้ไม่ใช่หกล้อครับ ป๊าดเสียงปั่นหกล้อนะ ไททันครับ เสียงอย่างกับหกล้อ โอ้โห <laughs> พิชิตพิชิต เออ ไม่ไหวเห็นไหม <laughs> เกียร์สองครับไม่ไหวครับ เออ นี่ เออ เออ สาม ตาย อึก <laughs> โอ้ย นี่ ตรงนี้ขึ้นเกียร์สองไม่ได้ครับนี่ต้องเกียร์หนึ่งครับ ใครมาเกียร์สองตายหมดเลยครับ ปล่อยมันเลยลงมาเด้อลูกพี่เด้อ เบิ่งดีๆเด้อ เสียวอยู่ดิ ผมเสียวนะ นั่งอยู่ท่านี้ผมก็เสียวนะ เกียร์หนึ่งนะครับเนี่ย เออ โอ้โห โอ้โหลูกเพ่ จะแรงไปไหนลูกเพ่ ออด ทรงแห้งแต่ว่าคันนี้ไหม เดี๋ยวผมจะพยายามพามาดูนะครับตอนฝนตกนะ คนที่เขาใช้เส้นทางเส้นนี้นะครับก็เข้ามาคอมเมนต์อยู่นะครับบอกว่า เมื่อก่อนเคยมีรถบรรทุกขึ้นมานะครับขึ้นมาแล้วก็ ปีน ตกลงข้างถนนบ้างครับ ขวางลำบ้างครับ บางอ่า มันเป็นทางที่แคบนะครับแล้วก็อันตราย นี่ตรงนี้แหละ สุดๆคือตรงนี้แหละ จากบริเวณตรงนี้ครับขึ้นไปข้างบนนะครับ ชัน เจอกับฟอร์ดหน่อย ฟอร์ดตัวนี้ว่าไง โอ้โห ขยมขยม วีโว่ มันถูกยังมากคือส่งหนักแท้อีพ่อใหญ่ โอ้โห โอ้โห เกือบดับครับเมื่อกี้นี่ เกียร์สองไม่ได้ครับต้องเกียร์หนึ่งครับ คนที่ไม่เคยมาก็จะมาเกียร์สองครับ แอน
เมากันอยู่ลงมาเอาจริงคือรถไอ้เน่าที่ว่ากันเนาะ
<laughs> มาใส่ครับมาใส่
ไปรัดผู้มาแต่แต่ผู้อัน ผู้ยัง
อ๋อ
ผู้อัน ตะเภาท้องแม่รัดรัดลงโน่นสูง
เจ๊ไปยังผู้ต่อเฝ้าท่อง
โน่นสูงผมเอามอไซค์มา
โอ้มาใส่มา
ครับ
โอ้ครับสวัสดีครับ
ว่ารถไอ้เน่าแท้เนาะสุกไปเน่าเนี่ย
อ๋อ
แน่นพักกันแล้วเพราะว่า
อืม <laughs>
ผมมาเส้นทางนี้ย้อนคลิปไปเนี่ย
เจ๊
เที่ยวแรกเนี่ยไปครับเนี่ย
ผมมาเที่ยวแรกเจ๊เนี่ย
ครับเที่ยวแรกเนี่ย
โอ
มานำคลิปเส้นทางไอ้ลองลองไปผมก็ได้เห็นซุปเปอร์เน่าลงคลิปทางนี้เยอะเนาะ
้ เจ๊ <laughs>
เอาผู้เดียวไว้
เออ
เออเอาครับนะจัง
มาผู้เดียว ครับผมครับ
ว่ากันเมในคอมเมนต์ผมละ
ไปไปไป
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ มาเจอ เอฟ ซี พอดีครับ <laughs> เดินทางมาพอพอดีว่าท่าน เจอวันที่ผมมาถ่ายคลิปพอดี ผมว่าจะอยู่รอดู รถบรรทุกสักคันเนาะ รถบรรทุกของหนักมาสักคันไม่เห็นเลยครับผมว่าจะดูว่ามัน มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย นี่ครับผมอยากดูตรงนี้แหละ ว่ามันจะมีอาการเป็นยังไงครับ ผมก็คิดว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็คงจะอยากดูเหมือนกันครับ มันจะอื้นไหมมันจะได้ถอนต่อไหม โอ้โหคันนี้ คันนี้หนักไหม ดูครับคันนี้ บรรทุกของมาหนักไหม ฟังอาการแล้วเหมือนรถหนักอยู่นะ โอ้โห หนักแน่ โอ้โห ไหวปะล่ะคือเป็นสิ โอ้ ไหวปะลูกพี่ โอ้ โอ้ ใจสิหลุดสิขาดน้ำแท้ โอ้ อาการเหมือนจะไม่ไหวไหม โอ้โห อีโก้ อึก <laughs> อืม แต่ละคัน โอ้โห ไม่ไหว เออ เดี๋ยวถอนต่อ <laughs> เกียร์สองครับ มาอีกแล้ว อีซูซุครับ อีซูซุ อีซูซุ อืม เสียวมาก อีซูซุ เบิด อึก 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 เออ <laughs> ไม่ว่ารุ่นไหนเนาะ ทำมาเกียร์สองไม่รอดสักคันครับ ต้องได้ถอนครับ